แล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงเบียร์เวลากลางวัน นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้พ่อดินพาเที่ยวนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บาน่าฮิลล์นะครับประเทศเวียดนามนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับ EP นี้นะครับผมใครดู EP ที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าเรามาจากสุวรรณภูมินะครับแล้วตอนนี้เราก็มาที่บาน่าฮิลล์ตอนนี้เรากำลังเช็คอินอยู่ที่เมอร์เคียวนะครับผม เดี๋ยวเราต้องขึ้นกระเช้าไปแล้วเราก็ไปไหนต่อไปเล่นของเล่นต่างๆกันหมดนะครับฝากติดตามนะครับพ่อดินพาเที่ยวนะครับเราจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมไปบาน่าฮิลล์ ฮิว กระเช้ามาแล้วถ้าเรามากับโรงแรมเราแซงคิวได้เลยเขาเป็นช่องพิเศษให้ ก็สำหรับ ค่ากระเช้าที่เราขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดว่าพักกับโรงแรมนะครับเขาจะคิดอยู่ที่ 630,000 ดองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคิดว่าน่าจะถูกกว่าราคาปกติที่แบบไม่ได้พัก ส่วนราคาโรงแรมก็ไป search หากันเอาเองนะครับขึ้นอยู่ period ที่มาใช้บริการ แล้วก็วิธีการที่เรามาที่นี่นะครับเราใช้วิธีการเรียก Grab นะครับก็จะมีให้เลือกหลายราคาแต่เราเลือกอยู่ที่ประมาณ 314,000 ดองนะครับผมค่าทางด่วนก็ประมาณ 20,000 นิดๆอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ก็บางคันเขาก็จ่ายให้บางคันก็ ให้เราจ่ายเองแล้วแต่แล้วกันนะครับผมแต่มันมีให้เลือก สำหรับคนที่มาก็อย่าลืมโหลด Grab มานะครับสำหรับคนที่มาเอง นะ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ ว้าว และตอนนี้นะครับผมพวกเราก็มาถึงแล้วบาน่าฮิลนะครับผมและก่อนอื่นเราจะไปขอเช็คอินที่โรงแรมเมอร์เคียวนะครับผมที่บาน่าฮิลก่อนนะครับผมผู้คนเยอะแยะมากเลยสนุกสนานอากาศเย็นฉ่ำครับ นี้เรามาถึงเวลาประมาณเที่ยงตรงนะครับผมแต่ว่าเวลาเช็คอินก็อยู่ประมาณบ่ายสองเราก็ทำการฝากกระเป๋าไว้ก่อนที่เคาน์เตอร์แรกแล้วก็เช็คแล้วก็ไปยื่นอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวบ่ายสองเราก็กลับมาเช็คอินที่เคาน์เตอร์ที่เขาให้เช็คอินอีกทีหนึ่งนะครับผมในระหว่างนี้เราก็ไปหาอะไรทานแล้วก็หาอะไรเล่นไปก่อนนะครับผมไปเดินชิวๆก่อนบรรยากาศแบบฟูๆนะครับผม และตอนนี้นะครับผมเราสองคนก็ออกมาเดินอยู่รอบๆนะครับผมส่วนคุณแม่ยังนั่ง อยู่ที่โรงแรมนะครับนั่งพักหายเหนื่อยก่อนครับ บริเวณรอบๆนี้ก็จะมีพวกร้านอาหารนะครับเมื่อกี้เราสั่ง ร้านนี้ไปนะครับมันคืออะไร เดี๋ยวไปให้ดูกันนะครับผม และตอนนี้พวกเราก็ได้อาหารเที่ยงแบบเบาๆมาแล้วเดี๋ยวจะไปฝากแม่เขาเรียกว่าอะไรนะ เมื่อกี้เขียนว่าอะไรอะไรมีบั้นหมี่เป็นอาหารเวียดนามนะครับผมเรามาดูร้านนี้อร่อยไหมบนบานาฮิลอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ70,000ดองนะ ส่วนไอศกรีมน้องตินนี่อยู่ที่เท่าไหร่50,000มื้อเที่ยงแบบเบาๆให้คุณแม่ บั้นหมี่อาหารเวียดนามมาถึงเวียดนามต้องกิน ใช่ไหม This one is a banh mi บันหมี่บันหมี่
Bánh mì Việt Nam.
บันหมี่เวียดนาม very good เป็นไงครับผม อาหารเวียดนามแท้ๆ เวียดนามแท้จริง ไหนบอกว่า อากาศเย็นเวียดนามแท้เป็นไง ชนเลยบั้นหมี่ 70,000คุณแม่ เดินไปเดินมา เริ่มร้อน ร้อนเพราะแดดแต่จริงๆมันเย็นนะ เย็นแต่มันร้อน ร้อนเพราะแดด เย็นเย็นร้อนร้อน โอ้ยนู่นพ่นน้ำยาใหญ่เลยคนนั้น ตินน้องตินเอาเงินเก็บไปไว้ใช้สัก20,000ไหม ฮะ เอาวะ
Maybe I was blind, known you forever while I tried to.
ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงเบียร์เวลากลางวัน
มันเป็นบุฟเฟ่ต์ปะวะ
มาหาบุฟเฟ่
มันเป็นบุฟเฟ่ต์ป่ะเนี้ย
ราคา 350,000 ดองต่อคน สำหรับมื้อแรกนะครับผมและสำหรับมื้อแรกที่เราซื้อเป็น chicken นะครับราคา 350,000 ดองต่อ1ท่านนะครับผมมาที่โรงเบียร์นะครับผมลองมาดูนะครับว่าอาหารที่นี่เป็นยังไงครับผมคนคึกคืนมาก
Like, oh yeah, wanna give you
มาเดี๋ยวเราไปดูรายอาหารกันดีกว่านะครับ
this is reality, and now you're laying next to me. Everything feels like, oh yeah.
ตินเลือกตักอะไรครับน้องตินเลือกตักอะไรครับ
กรอบ
และนี่มาถึงเวียดนามนะครับมาถึงเวียดนามแล้วเราก็ต้องกินนี่ปอเปี๊ยะเวียดนาม ของแท้ๆอร่อย ฮะ
ว่าน่ะ
อ้วนไปตักอาหารเพิ่มครับ ตักอะไรมาวะเนี่ยโอ้ยมีกุ้งด้วยเหรอ
มีดิ
ตรงไหน เอ้า
To be, and now you're laying next to me. Everything feels like, oh yeah. Wanna give you every part of me. I can't believe this is reality. And now you're laying next to me. Everything feels like, oh yeah.
อันนี้คืออะไรครับ
น่าจะเป็นเฟอร์
เวียดนามแท้ๆลองดูลองดู โอ้โห น้องติ๊นอิ่มแล้วเหรอครับผม
น้ำเนี่ย
ง่วงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปนอนเนาะ
ไม่ได้ง่วง
มาหลังจากที่เราอิ่มกันเรียบร้อยนะครับที่โรงเบียร์พลาซ่านะครับผม ตัวละ 350,000นะครับผมตกประมาณไปกดเอาเองแล้วกันครับ พูดไม่ได้เดี๋ยวแม่ด่า โอเคเราก็จะไปเช็คอินที่โรงแรมกันนะครับผมได้เวลาแล้วตอนนี้เวลาบ่าย 2พอดีเป๊ะไปกัน แล้วตอนนี้เราก็มาถึง ตึกแล้ว เย็นมาก เดินไปแล้วครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงในห้องพักแล้วนะครับของที่นี่นะครับผมตอนนี้เป็นโซนที่เราไม่เคยพักเลยนะครับเป็นโซนตึกใหม่เดี๋ยวรีวิวห้องกันดีกว่านะห้องเป็นแบบไหนนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศภายในห้องนะครับผม ว่าไงครับ
ตรงนี้ก็ฝั่งนี้เนาะ
ใช่แล้วก็มาดูระเบียง ด้านนอกของห้องเรานะครับวันนี้เป็นวิวแบบนี้ นี่คือวิวห้องพักของเรา ครับผม สวยเลยซึ่งปกติแล้ววิวนี้นะครับเราไม่ค่อยได้มาพักเลยไม่ค่อยเจอส่วนมากจะไปเจอวิวอะไรก็ไม่รู้ที่เราเคยมา 2-3 ครั้งนะครับผมครั้งนี้โอ้โหไนท์เลยเนี่ย เลยครับผมผู้คนมากมาย เราลองไปดูข้างในกันต่อนะว่าไงครับน้องตินมาดูห้องน้ำกันดีกว่าห้องน้ำเป็นไง ไหนโชว์หน่อย ห้องน้ำมันจะแยกเป็น2ห้อง
ปีห้องนี้เขาเปิดไหม
อันนี้เป็นชักโครก งั้นเปิดไงครับ นี่คือห้องอาบน้ำนะครับของที่นี่
ไม่มีอ่าง
ไม่มีอ่าง สำหรับที่นี่นะครับไม่มีแอร์นะมีพัดลม
อ้าวไม่มีแอร์
แต่ว่ามีเครื่องทำความร้อนนี่
เฮ้ยความร้อนเหรอ
นี่เป็นเครื่องร้อนไอเครื่องกลางคืนเราก็เปิดเพราะงั้นมันหนาวมากเขาเรียกอะไรนะฮีเตอร์นะครับ ส่วนมุมนี้นะครับเป็นมินิบาร์นะครับเขาจะเซตให้ประมาณนี้ ลิ้นชักมีอะไรไม่มีอะไร ตู้เย็นว่างเปล่านะครับ ตู้นี้ นี่นะครับก็ตามนี้เลยที่เห็นนะครับมีตู้เซฟด้วย เป็นไงบ้างครับน้องตินชอบไหมครับ
อ๋อครับ
อากาศเป็นไงครับ
เย็น
ฮะ
เย็น
ตอนนี้ตรงนี้เย็นนะแต่ถ้าโดนแดดก็จะร้อนอยู่นะ แต่ว่าถ้าไม่โดนแดดนะก็เย็นนี่บรรยากาศสบายๆนี่มีเค้กให้ด้วย โอเคครับผมหลังจากที่เรารีวิวห้องพักเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาค่ำๆเย็นๆแล้วใกล้แล้วเราก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมบรรยากาศโดยรอบๆที่บาน่าฮิลนะครับมันก็จะมีโซนใหม่ๆแปลกๆนะครับที่พ่อดินยังไม่เคยไปนะครับอย่างเช่นโซนด้านหลังเนี่ยมันเป็น castle ใหม่มันเป็นปราสาทตัวใหม่นะครับผมดูข้างหลังนะครับผมสวยงามมากๆใครยังไม่เคยมาก็สามารถมาได้นะครับผมตอนแรกเรา plan ว่าจะไป Golden Bridge แต่นี่ เราเห็นเฮ้ย ที่ใหม่นี่ว่ายังไม่เคยไปเลย นะเราก็เลยมาสวยไหมน้องติน
แล้ว
ครับชอบไหม ชอบโอเคเราเอารูปไปฝากเพื่อนๆเยอะๆดีกว่าไป ครับคุณแม่สำหรับปราสาทอันนี้ เวอร์วังไหม เหมือนเขาพยายามทำให้มันมีจุดท่องเที่ยวมากขึ้นนอกจาก Golden Bridge นะ โอ้ ไปกันต่อ แล้วนี่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งความเวอร์วังอลังการของบาน่าฮิลนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า โอ้โห <laughs> ตื่นเต้นเลยครั้งก่อนมาไม่ได้มาตรงนี้ ฮะนี่ดูหน้าน้องตีนแบบตื่นเต้น อันนี้คือตื่นเต้นยัง สามารถตื่นเต้นให้คนดูดูนะ ตื่นเต้น ดูดิไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับที่นี่ บาน่าฮิลคุ้มสุดๆฮะไหนเต้นนะตื่นเต้นอะไร นะ ก็เป็นยังไงครับเพื่อนๆครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมสำหรับบาน่าฮิลนะครับเมอร์เคียวนะครับอันนี้เป็นแค่เพียง EP เริ่มต้นนะครับเรายังมี EP อีกหนึ่ง EP นะครับผมที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่มหัศจรรย์แห่งนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ไปเจอกัน
ไอ้ยะ
EP ต่อไปนะครับผมไปสำหรับ EP นี้แค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกัน EP หน้าบาย
ไอ้ยะ
You know I never will make it by, will make it by. And I can't breathe if it isn't you and I, you and I, and I won't make it without you by my side, you by my side. I can't walk, can't.